ใต้ ร่ม ซากุระ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ